ดีนอลมเดียลำบุญเฮามีจึงมาพบและส่วนบุญลากัดแจ้งเมฆกะแบงนอลมเดียลำบุญเฮามีจึงมาพบและส่วนบุญลาบุญล้น
สวัสดีจ้า สาธุ หนึ่งสอง เอามีไอมีไอศครีมเด้อมีไอศครีม มีโรงทานไอศครีมพร้อมเด้อ มีโรงทานไอศครีม มาพร้อม มาถ้าแล้วกับพระคุณเจ้าเฮาก็มาพี่ละ ก็นิมนต์พระคุณเจ้าเฮามา อ้าว อ่าพระคุณเจ้ามาพี่เด้อนิมนต์ ครูบาอาจารย์เฮามา เพิ่นแต่งพระเขาเรียบร้อยแล้ว กลุ่มทางทิศตะวันตกมาพี่เด้อ เพิ่นมีโรงทานไอศครีมพร้อม มีตำบักหุ่งใส่บักกอกพร้อม อานิมนต์นิมนต์พระคุณเจ้า ฮะ เอานั่งเงื่อนเดี๋ยวมัน ไม่ใช่เนี่ย
ผมว่ามันเรื่องของไส้คุณแม่ครับไอ้คนรถผม
อาจารย์อุบลไปทางไหนเนาะอาจารย์อุบล หลวงพ่ออุบล อ่าไปกับพ่อผู้ใหญ่บ้าน เด้อเพิ่นแต่งผ้าขาวเรียบร้อยแล้ว เป็นไงคือเอกอักที่ก็ว่านี่ เจ้าภาพน้ำเจ้าภาพน้ำ โอ้ น้าไม่ยังแน่น้าไม่ยังแน่
ชานมนมเย็น
โอ้ ฟังพุ่นเด้
นี่ น่ารักค่ะ
อ๋อ
ชาเย็น
เอาสาธุ
เขียว
จ้า
บอกท่านได้กินอยู่ ถ้ากล่องมาจานที่ซื้อเด้อ
เหลือ
ก็อยากกินอยู่เนี่ยแต่สิพาไปกินตามป่า
ก็จะลาบปลา
โอ้ยหลายพุ่นน้ำพอพยาบาลพุ่น
ลาบปลาหลายหลายลาบปลาเนี่ย
อืม
ลาบปลาสวย
มื้อนี้
เขาไม่ได้หลงทางเขาไปหาพี่น้องอยู่บ้านนั่นนี่
มื้อนี้สอบตกได้มื้อนี้เฮา
ค่ะผู้ใดเป็นเจ้าภาพ
เอาสาธุสาธุสาธุ
แข็งแรง
ทั้งเจ้าภาพทั้งเจ้ารูปละน้ำกันทุกคน รวมด้วยช่วยกันอนุโมทนา
น้ำแข็งไหล ให้มันละลายขึ้นเงิน
มาแพ้เข่าเกิดอุบัติเหตุเริ่มกุญแจไว้ในรถล็อกรถรถล็อกเองได้ป่ะแม่
ติดแล้วมันติดอยู่ไหน ต้องเอาดึงออกมาดึงตรงนี้มันติดเลยข้างในมันอ่ะ
<laughs> เอา อาจารย์กองศิลป์ อยู่นี่ที่นึง
สำบายดีเนาะ
ครับผม
นี่นี่เจ้าวาดนี่นี่นี่
ครับผมหลวงพ่อใหญ่
อันที่ไปขอ
ครับผม
ขอขอขอไปยื่นน้ำไปได้ด้วยนี่
ไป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 
<laughs>
เพื่อบุญด้วย
โยมแม่คนที่ไปทานน้ำโยมือบุญนะนะ
ครับ ครับผม
มือบุญมันเดือนมันเดือนกุมภา
ที่สี่ สี่ถึงแปดกุมภา
ครับ ครับ
ครับ
บ้านท่าลาด
ครับผมเอาหลวงพ่อมาใช่นี่
ขึ้นมาหลายคันเนี่ย ฮะ
มาจะ
มาทางงาน
กิจนิมนต์
ครับกินน้ำมันต์
ครับผมครับผม
ตามสบายผม
ครับผม
ของน้ำไหนครับ
ครับครับ
ของน้ำทั้งนั้นก็หลาย
ครับ
ถ้าผมมีกับพักผ่อนอยู่นั่นแหละศาลาตัวนั้น
ครับ
เดี๋ยวมันจะตายมันจะของเรา
<coughs> เป็นแต่ได้บ่กะว่า
เดี๋ยวกันนะไปเบิ่งห้องหน่อยกันนะ
รถยี่ห้อเดียวกันบ่ได้บ่มาเปิดมา
ไม่ตีมันมันปรับมันบ่ได้เลย
อืม ไปเคาะปันอันวิทยุขึ้นบ่ดีเลย
เฮ็ดดึงเดือจะได้ก็มันก็บ่ออกเดือที่เห็นน่ะมัน
ดึงเดือตัวที่เดียวเห็นกับออก
บ่ออกเก๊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 กมัน เดือมันก็สิหน่อยมันสิเงี้ยมันเลยมัน มันต้องใส่ตรงที่มันตรงกับตัวนี้
ตัวนี้บ่
ตรงนี้เขาตรงกับตัวนี้แล้วเรื่องมือตัวนี้เนี่ยมันเตะมันก็เลยมันตึกขึ้นมาเลยก็เลย เอาเข้าไปนะหันลูก
อืมมุนมุนมุนเข้าไป
มันเป็นหนูเนาะ
นี่มั้ย มันคือจังแน่นแต่บัดจังเทียคือว่าเฮ็ดง่ายบ่ยากเลย เห็นเขาเอาเทปมาแปะแปะแล้วก็ดึงลง
เต้
เอาเทปมาแปะแปะเทปแปะแล้วก็ดึงลงเลย
ดึงได้ไหมยูทูบมันดึงเขาจะให้เพื่อนหมุนได้มันแข็งตัวอยู่ได้เลยปุ๋ยมันธรรมดาเพื่อมันก็หมุนอยู่เนาะ
ให้เป็นบ่ครูบริ
อีกวิธีหนึ่งที่เคยเฮ็ดเคยที่เคยเฮ็ดน่ะเพิ่นแย่เขานี่
เออเนี่ยเราเสียไปดึงก้อขึ้นเลยนะ
แล้วมาเกาะตัวนี้เกาะตัวนี้
เดี๋ยวมันมีหลวดเนี่ยกันนะ
มันแน่นมันที่ว่ามันใช้ขอบตัวนี้นะถ้ายางตัวนี้
เรื่องนี้กูเฮ็ดได้สัน
อืม
ลวดลวดเกาะเกาะ แง่เขานี่เกาะมันได้เราดึง นี่แง่เขาป้อง ลวดที่ใส่เอาแง่เขาป้องนี่เกาะ ดึง ก็เลย เกาะข้างหลัง
อืม เอ้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
สร้างที่เป็นหนทางนั้นสี่สองขึ้นสวรรค์เอ้ย
แม่แดง โอ้ท่าเพิ่นติ
โย วิมาน นา
สาธุ